เปิดละครใหม่ละครบู๊จากหลากหลายช่องที่จะได้รับชมภายในปี 68 ช่วงต้นปีก็จะทำคลิปแนะนำละครใหม่ค่อนข้างที่จะบ่อยหน่อยนะคะทุกคน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิป แต่คัดสรรมาเฉพาะละครบู๊แอคชั่น ถ้ามั่นใจว่าเป็นแฟนละครบู๊ตัวยง ไม่ควรพลาดแม้แต่เรื่องเดียว เริ่มกันที่ละครบู๊ที่แฟนๆตั้งตารอ จากค่ายมากคุณภาพนายบีเวอร์ฟิล์ม ช่อง 7 จัดให้ประเดิมต้นปี โอมพญาไฟ เมื่อพระศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านถูกเสือหาญขโมยไป ถึงเวลาที่พวกเขาต้องตามทวงคืน การผจญภัยครั้งใหญ่ และศึกแห่งอาคมที่พร้อมช่วงชิง ใครกันคือผู้ที่จะได้ครอบครอง บิวณัฐพล แจมมี่ปณิชรา แทนบุรันรัตน์ วีซ่าศิมิลัน อ้ำจิระ เก่งชาติชาย และปอนโอภาภูมิ อีกหนึ่งผลงานที่ช่อง 7 เตรียมส่งลงจอแล้วเร็วๆนี้นะคะ กับละครแนวแอคชั่นพีเรียดฟ้าพยับ ทั้งบู๊ระห่ำ เวทมนต์คาถา อิทธิพลเถื่อน อำนาจมืด มหาโจรจอมขมังเวท และหนุ่มพเนจร พร้อมทวงคืนความยุติธรรม แผ่นดินเตรียมลุกเป็นไฟ เพราะการเผชิญหน้าครั้งนี้ไม่ได้มีแค่ชีวิตและหัวใจเป็นเดิมพัน การปะทะฝีมือกันอีกครั้งของสองพระเอก เข้มหัสวีร์ ออฟชนะพล และนางเอกเมเมธัญวี มากันต่อที่ 2 ผลงานใหม่จากค่ายอลองกรุ๊ปของผู้จัดสามพี่น้องทายาทโดยตรงของคุณอาฉลองภักดีวิจิตร อุบัติรักเกาะสวรรค์เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ทางค่ายเนี่ยเคยสร้างความสำเร็จมาแล้วมากๆในเวอร์ชั่นก่อนนำกลับมาปัดฝุ่นใหม่ มีทั้งโรแมนติกคอมเมดี้ บู๊แฟนตาซีผจญภัย ภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่เขาและเธอต้องผจญฝ่า เพื่อนำหน้ากากทับทิมดำคืนสู่เทพพระสมุทรผู้เป็นใหญ่แห่งท้องทะเล นำโดยลิววชิรวิทย์ พายลินลดา น้ำฟ้าธัญพัฒน์ และฟุกพงศพัฒน์ ดอกไม้มาเฟีย ละครแนวโรแมนติกแอคชั่นดราม่า เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจดอกไม้ที่สามารถรักษาได้สารพัดโรคและเป็นที่ต้องการของหลายตระกูล เกิดการแย่งชิง คู่พระนาง อุ้มอิสยารับบทเป็นนักปรับปรุงพันธุ์พืช โดยมีพระเอกหนุ่มเชษฐ์ไมลอน ที่จะมาเป็นบอดี้การ์ดหนุ่มสุดเท่คอยปกป้องเธอ สามสาวโคกอีแร้ง ละครบู๊ พีเรียดแฟนตาซี เป็นเรื่องราวของสามสาวพี่น้องที่มีพลังวิเศษ และตั้งตนเป็นศาลเตี้ยในคราบของนางเสือเพื่อปกป้องคนในหมู่บ้านจากภัยร้ายต่างๆ โดยมีนายตำรวจหนุ่มคอยตามสืบเรื่องนี้เพื่อจับกุมสามสาวพี่น้องจนเกิดเรื่องราวชุลมุนมากมาย นำโดยคู่พระนางที่หลายคนคิดถึง แม็กประวิทย์และแจ็คกี้ชาเคลีน แม่จอมขวัญ ฟังจากชื่อเรื่องแล้วเนี่ยไม่ชวนนึกถึงละครบู๊เลยนะ แต่ตัวอย่างที่ปล่อยมาล่าสุดนั้นทำเอาแฟนละครบู๊ต้องปักหมุดรอ เพราะมีทั้งแอคชั่น อาคม ของวิเศษ เมื่อสาวแก่นอย่างแม่จอมขวัญต้องเข้าไปพัวพันกับสองหนุ่มฝาแฝดเพื่อทำภารกิจปกป้องหมู่บ้าน และของวิเศษนำโดยบิ๊กณัฐชัย ในบทฝาแฝดนะคะ ประกบคู่สองนางเอกมินชิ และแพมสุชานุช ส่วนช่องวันพร้อมส่งเหมันตะวันลอน ถ้าพูดถึงละครบู๊ละครแอคชั่นค่ายพอดีคำก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะทุกคน สร้างตำนานกับผลงานแนวนี้มาแล้วนับไม่ถ้วนนะคะ และเหมันตะวันลอนก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่น่าจับตามากๆ เสือตะวัน จอมโจรอันเลื่องชื่อที่ไม่เคยมีใครเห็นใบหน้าที่แท้จริง ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับความจริงที่รอการเปิดเผย ได้สองพระนางเคมีใหม่ที่ทุกคนรอคอย แจมรัชตะประกบคู่กับวิววรรณรสตัวอย่างเรื่องนี้ทำให้นึกถึงละครเรื่องมัทุรสโลกันจากค่ายเดียวกัน เราเชื่อว่าหลายคนก็คงต้องนึกถึงเรื่องนี้มาเป็นอันดับแรก ทั้งพล็อตเรื่องที่ชวนนึกถึงบวกกับโลเคชั่นของเรื่องด้วยนะคะ พ่อตาปืนโต ตอนสาวกำนันพันดุ ก็เป็นอีกหนึ่งละครในตำนานที่มีภาคต่อออกมาให้เราได้รับชมกันอยู่ตลอด ถือได้ว่าเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของคุณอาฉลองภักดีวิจิตรถึงแม้ท่านจะไม่ได้นั่งเป็นผู้กำกับเอง แต่ลายเส้นความเป็นคุณอาฉลองระเบิดภูเขาเผากระท่อมก็ยังชัดเจนอยู่ในผลงานชิ้นนี้แน่นอน เมื่อกำนันสาวและนายอำเภอหนุ่มต้องร่วมมือกันตามล่าโจรหน้ากากเหล็ก เรื่องราวความสนุกบู๊หนักรักจัดเต็มกำลังจะเริ่มต้นนำโดยนางเอกแก้มยานิสาประกบคู่แชปวรากร หลากหลายสายลับละครแนวโรแมนติกแอคชั่นจากค่ายโคลิเซียม การโคจรมาพบกันของจอมโจรอัจฉริยะ และตำรวจสาวสายลับ ที่จะเปลี่ยนภารกิจสุดอันตรายให้กลายเป็นภารกิจสุดฟินนำทีมสร้างความสนุกโดยพระเอกเจ้าเสน่ห์โดนัทภัทรพล ประกบคู่กับนางเอกการ์ตูนนัชชา จากตัวอย่างเป้าหมายของนางเอกคือชัดเจนมาก กับการตามล่าจอมโจรโพไซดอน ชื่อเทปะล่ะ ยี่หวาดาตัง ละครแนวโรแมนติกแอคชั่นดราม่าแฟนตาซี เธอคือสาวแก่นแห่งชุมโจร ส่วนเขามีความฝันอยากเป็นหมอ แต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดบางอย่าง ที่ทำให้ชีวิตเขาต้องพลิกผัน เข้าสู่วิชาอาคม ซึ่งโชคชะตานำพาให้ทั้งคู่มาเจอกัน แต่กลับรักกันไม่ได้ ด้วยเหตุผลใดต้องรอติดตาม นำโดยคู่พระนางพลนวัตและอแมนดา ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับผลงานละครบูที่เรารวบรวมมาให้ในคลิปนี้ คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืม กดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ